อายุจำไว้
เอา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 กลางยังไง <laughs>
เนี่ยผู้บริหารนี่เมาแล้วกันจำไว้เลยจำไว้เลย
จะมากางเต็นท์นอนกางเต็นท์แต่เผอิญว่า
นี่แหละจำไว้จำไว้
กางเต็นท์บ่เป็น
มันลึกอ่ะมันลึกอ้าวเพลงหายเลย
<laughs> ตอนนี้ก็คือ
กด
เจ้าของรีสอร์ทเปิ้ลมากางให้นะครับเพราะว่าเฮากางเต็นท์บ่เป็นครับ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผม อ่ารหัสผ่านครับผม
หน้าผ่านอย่างวะ ถ้าหน้าจออย่า
นี่ดูดูวิธีการนะวิธีการ
ฮะ เออมันบ่มีแบบโยนลงแล้วก็กางเลยเหรอ
อันนั้นมันเต็นท์แบบ แบบเออโดมอ่ะ
เออ
ประกอบลำด้วยนะ
โดมเป็นลำใช่ไหม
โดนเป็นลำๆเลยนี่นี่เราต้องใส่ก้านก่อนนะครับใส่ก้านก่อน
เออเอาเอาไปภาคหน่อยภาคหน่อย
อ่ะเชิญครับเชิญเชิญ
เอาตากล้องนี่ตากล้องภาคอย่า ตอนนี้เราก็เอาเสา
มันเคยเคยเคยกลางอยู่
เสาหลักออกมาแล้วนะครับ
แต่ช่วงช่วงหลังๆนี่มามาอยู่ของซ้ายเยอะไปหน่อยเมื่อก่อนกลางตลอดอ่ะ เดี๋ยวนี้ซ้ายตลอด
เอามาจิ้มพี่ทำไมเนี่ย
แต่มันมีไฟชีดอยู่โอเค
ทำไม แล้วอันยาวๆนี่มันคืออย่างอ่ะเอามาสอยมะม่วงกะ
ครับ
อันนี้เอามาสอยมะม่วงนะครับ แล้วแล้วยังไงต่อ
กลางนี่หนึ่งแล้วก็นี่สอง
อันนี้เสาเสาหนึ่งเสาสอง
อืม
อันนี้มีกี่หลังอ่ะ สามหลังกะ โอ้
สามครับ
อันนี้เขานอนเต็นท์นี่เขาต้องจ่ายเท่าใดอ่ะ ห้าร้อย คืนห้าร้อยแม่นก่อน
เต็นท์นี่หกร้อยครับ
นอนนอนนอนเต็นท์นี่คือคืนหกร้อยแม่นก่อน อ๋ออาหารเช้าอาหารแรงอาหารมืด
มีทุกที่มีทุกที่ อ่าโอเค
โอ้ยสุดยอดนะครับวันนี้
อันนี้ เป็นหลังแรกอ่า เดี๋ยวผมนอนเอง
เจ้าของรีสอร์ทเปิ้ลมาบริการเต็มที่นะครับ
แม่พี่โอเเนี่ยพูดตัวหลังอ่ะ
แปลล่ามล่ามมาแปลที่
หน้าต่าง ผมจบฝรั่งเศสนะ
ล่าม
ผมจบฝรั่งเศสมา
ล่าม ล่ามแปลด่วนล่ามแปลด่วน ล่ามแปลด่วน เออ
นี่ก็ได้
เอออันนี้หนึ่งแล้วอันนี้สองเหรอเออ
แล้วก็ตรงนั้นสาม
แล้วก็ปล่อยปล่อยทางเดินเข้าตรงนี้ ได้อยู่
ถ้าเดือและหาดสวนยา
มีเต็นท์ให้นะมีกับข้าวตอนเช้ามีอาหารเช้าพร้อม
ตอนเย็นได้ไหมตอนเย็นนี่มีไหมข้าวมีไหม
นะ มีอาหารเช้าอาหารเย็นอาหารกลางคืนมีหมด
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้
กินวันนี้เนาะ
เออซื้อมาเอง
อันนี้ ไฟฉีดนะครับ ไฟฉีดนี่ก็คือว่า
อ้าวทำไมมันมีสองชั้นอ่ะ
กัน
น้ำค้างอะ
กันน้ำค้างกันฝนไหม
น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว
แต่ไม่ได้กันลมมันก่อน
เปล่าเหมือนแก้ว ไม่ใช่เพราะว่าเต็นท์เนี่ย มันจะไม่กันน้ำ กันน้ำน้ำ
บริการน้ำเมือก
น้ำค้าง เมือกนี่เข้าเลนไอละเลนไอละ
ว้ายน้ำเมือกไม่เอานะครับ
นะก็เลยว่าต้องมีไฟชีต คุมข้างบนทีนึง
ฟาชีต ฟาชีตแปลว่า
ไฟชีตก็คือไฟก็คือบิน
เออชีต
ชีตก็คือกระดาษ
เออกระดาษบิน
กระดาษบิน หรือว่ากระดาษปลิว
<laughs> กูเซ็งเลยวะ ฮะ ไม่
ทำไมเราไม่เอานี่สองวะ
คืออะไรอันแท้วะ อ๋ออันนี้คือ
ไฟไฟไฟก็คือแบบทอด <laughs> ชีสก็คือชีสทอดชีส
ไฟคือบิน
อันนี้พี่ซื้อมาหลังแต่ไรอ่ะ หกร้อยเจ็ดร้อย
พันเจ็ดครับ
พันเจ็ดเลยเหรอ
ครับพันเจ็ด
โอ้สองพันเจ็ดเลยนะเนี่ยสองพันเจ็ดเลยนะราคาเต็นท์อ่ะ
ห้าร้อยบอลลูกพี่
เออราคาเต็นท์นี่สองพันเจ็ดนะครับ ถ้าคุณไม่มีเต็นท์มาเรามีเต็นท์ให้ เรามีเต็นท์ให้นะครับเรามีอาหารเช้าให้ อุ้ย
อาหารเย็นเราก็มี
อาหารเย็นเราก็มี
เพราะว่าแก๊สหมด
เบียร์ซื้อเอง
แก๊สหมด
แกหมด
อาหารเย็นหมดเลย
หัวจิกวะ
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
จริงอันนี้นอนได้สามคนกันนะ
นักช่วยหน่อยสินักกางเต็นท์เป็นอ่ะ
อ๋อแบบนี้อ๋อเอาเอาเอา
อันนี้เราผู้จัดการพันทิพย์เขาจะมาสาสาธิตกางเต็นท์นะครับ
ปาดก่อนเลยนะตรงนั้น
แหมมีดนี่อย่าอย่าให้ลืมนะผมเอาเอาไปซ่อนนะ
ถ้ามันกลาง
โอ้ยัง
ระหว่างกลางบนดินกับกลางบนอย่างเงี้ยมันอันไหนกลางง่ายกว่ากลางบนดินกลางง่ายกว่าไหม
มือเขาก็เปื้อนหรอก ที่จริงมันกลางนิดเดียว
พอๆกัน แต่กลางบนดินนี่มันจะมันมันต้องตอกตอกเสาด้วย
นี่เหรอ
ครับต้องตอกเหล็ก
อันนี้ก็คือนอนนอนเต็งไว้ นอนทับไว้ทับไว้ไม่ให้มันปลิว
นอนเตียง เองบอกว่านอนเตียงนี่ผมพี่เห็นภาพเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้คือไฟไฟชีนะ น้ำน้ำไม่เข้าแน่นอน มา
เอาเอา
ห้าเดือนและหาส่วนยาง อันนี้ให้น้องโบและน้องหนุ่ยนอนตรงนี้ นะ นี่
แล้วเราก็จะมีที่นอนกันแล้วนะครับ บอกที่ค่าเต็นท์นี่เท่าไหร่นะ ค่าเต็นท์นี่เท่าไหร่นะ
หกร้อยค่ะ
สองร้อย
คืนสองร้อย
ลดราคาแล้วเมื่อกี้
ครึ่งราคา
คุยกันแล้ว
เหรอ
เขาเก็บของกลับบ้านเลย
คุยกันแล้วเหลือสองร้อย
อุ้ย
เลือกอะ
มีของแถมไหมอ่ะ
มีของแถม พี่เปิดแถมเต็มรถเลยตอนนี้ เอาพี่เนาะโอเคขอบคุณครับ มีใกล้หัวด้วย
เปลี่ยน เปลี่ยนไหมนะ
มื้อเย็นนี้มีเมนูเมนูอะไรครับผม
เดี๋ยวนี้มีเป็นแกงแกง
โอ๊ย
พี่อันนี้พี่สั่งมาจากเน็ตกะ
ไปซื้ออ่าร้าน
โอ้นี่เต้นดีอะเนี่ย ดีมากเลยนะ
เต้นดีใช่ไหมอ๋อ
ไปแล้วยูทูบเบอร์กูไปแล้ว
<laughs> เต้นดี
ไปไกลแล้วตอนเนี้ย
เต้นดี
ยูทูบเบอร์กูไปไกลแล้ว ช่องบ่าวอีสานนะครับอย่าไปกด subscribe หรืออย่าติดตามนะครับอย่าไม่ต้องติดตามนะครับผม
เต้นดีนะครับ
ตอนนี้คนติดตามมีเจ็ดคนนะครับตอนนี้ บ่าวอีสานเนี่ยคนติดตามมีเจ็ดคนนะครับ
ซื้อกูกูกาแฟกับเบลด้วยไม่หรอ ซื้อกูกาแฟกับเบลไม่หรอคือหลังกว้าง อ๋อ
เราจะกางเต็นท์ไป ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะฮะ ยังบ่เสร็จเลย <laughs> ยังบ่เสร็จเลย
ไม่ถึงดังไฟดีกว่าดังไฟดีกว่า
ยังบ่เสร็จเลย ยังบ่เสร็จ เราใช้เวลากางเต็นท์ไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว ยังบ่เสร็จเลยนะครับ
ดีมากเลยเนี่ย
เอ่อ คนหิวก็หิวแล้วนะครับ
ไอ้หนุ่ยดังไฟเลย
ดังไฟเหรอ
ดังไฟก็ก็คือว่า
ภาษาอะไรวะ
ดัง
ภาษาอะไรวะ ดังไฟอ่ะ
คำว่าดังนี่ก็คือว่าพันกรไง
เออ
พันกรไฟหรือว่าดังไฟ
เออ
นี่
เอาตรงนั้นเลยเหรอ
มือหันส่องไฟขึ้นฟ้าฟ้าไกลเกินไป
ไกลไปเหรอ
เพลงเฮียอะไรวะร้องดัง
สุเขานี่เสียงดังกว่าเขาเลยนะ
อย่าให้มันลอยนะพี่มา
คลิปนี้ถ้าจะไม่ได้อย่างสักอย่างอะ คลิปนี้ถ้าจะไม่ได้อย่างสักอย่าง เอา
อ๋ออันนี้มันเป็นไอ้
เอาตอนนี้ผู้จัดการพันทิพย์เขาจะมาสาธิตว่าจะนอนอย่างใดนะครับ
นอนอย่างนั้นแหละ
จะนอนคว่ำหรือนอนหงาย
นอนอย่างนั้นแหละ
หลับตานะครับผม
เฮ้ยนอนสามคนได้นะพูดถึงอ่ะ
นอนเนี่ยนอน
โอ้มันต้องมีความ มันต้องมีทักษะสูงมากเลยนะกับการกางเต็นท์อ่ะ
ก็สุดยอดแล้วระดับโลกอ่ะ
ก็จะติดกับมามามาเปลี่ยนอะไรนะ
นี่ขออีกสองเต็นท์ได้ไหมกางให้เลยเนาะ โอเคเนาะ
อันนี้พี่พี่เปิ้ลมาสาธิตบ่ได้นะ ที่เหลือนี่พี่พี่เปิ้ลให้กางคนเดียวนะ
สามเลย
ตามเลยเหรอ
เผื่อเต็นท์ service ไง service
ที่เหลือนี่พี่เปิ้ลให้กางคนเดียวนะ ถ้ากางมาได้ก็บ่ต้องนอนแล้วนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โหวันนี้นะครับเรามีมีดเอ่ออะไร
เออ
โอ้นี่สาม
ยิงครับ
มีดสับมะละกอ เอามาเพื่อ
เดี๋ยวเด็กหนีหมดแล้วนะ แต่เต็นท์ใหญ่นะใหญ่มากเลยนะ เอ่ออันนี้นี่เอาใส่ใส่แก๊สเลยแก๊สเลยเอาเอาแก๊สลมเลย
จุดติดหรือเปล่าอ่ะ ดังไปหรือเปล่า ดังไฟอ่ะ
แก๊สเออแก๊สมาใส่ดิ จุดเลยเนี่ย เออมา อย่างงงดิโอ้ย
ครับ
ได้อยู่นะสามคนอ่ะ
สามคนเหรอ เออได้ กลางอีกอันนึง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมึงจับหำกู
กลางอีกอันนึงก็ให้น้องเขานะกัน
หกฟุตอ่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่ สามคนได้อยู่ เฮ้ยได้
ตายแล้ว
เนาะเออ ได้นี่
ขออีก
อันนี้เต็นท์สามคนนะครับ โอ้ย สามคนได้เลยครับผม ใครบ่มีเต็นท์มาพี่เขามีเต็นท์บริการนะครับ อันนี้กับกลางอีกอันหนึ่งก็พอแล้วก้าฮะ กลางอย่างนึงพอแล้วเนาะเพราะว่ากลางยากเหลือเกินอ่ะ
เอาอีกเต็งก็ได้เต็งเต็งหนึ่ง
เออเต็นท์เดียวพอละ ถ้ามันอีกอีกมันจะเกะกะไปไหมเนาะ เออ
เดี๋ยวอีกอันเดี๋ยวค่อยไม่ว่ากัน กลางไปก่อนว่าเป็นหลักแหล่งก่อนเป็นหลักแหล่งเราต้องมีที่ไง
ดังไปหรือเปล่าจุดติดหรือเปล่าไฟอ่ะ
เออเปล่งแสง เออเปล่งแสงหน่อยเปลืองหรือเปล่า เอานี่ใส่ให้กูก่อน ใส่ยังไงวะใส่ไม่เป็นเออ ปกติใส่ใหญ่บ่อยนี่เราอ่ะ
โอ้โหเรามีเสื่อมาด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันต้องนอนเสื่อก็ได้นะพี่
เต็มเลยเต็มเลย เสือเขาเรียก ศาสตร์
ฟูก
ฟูก
ฮะ
ฟูก
ฟูก ฟูกกับเสื่อแจ้อันเดียวกันเนาะ
ใช่เสือก็
นี่ไหนนี่
ศาสตร์อันนั้นศาสตร์บอ
เออ
เออมันก็ต้องมีไฟว่ะ
เราไม่ฟูก อันนี้เขาง่ายอี
ไม่มันไม่มีไฟปะทะตอนเนี้ย
เปิดยัง
อ๋อโอเค
เปิดยัง
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อ่าเนี่ยอีกะอีกะมอขนาด
แรงไป
แรงไปกะ
แรงไปเออ
เบากะ
เออ
นี่เผานี่เลย
อุ้ย
โอ้ยแรงไป มันบ่ใจมันบ่ใจเด้ไฟไหนอยู่มัน
อุ้ยอ้วนเดี๋ยวแก๊สระเบิด
กับเบานี่ดิ
เบาลงเบาลงอีกอีกอีกลงอีกลงอีก
เฮียคิ้วไหมแล้ว
มันกระป๋องมันจะร้อนเบาอีกกระป๋อง
เบาดีเบาดี
เบาไงอ่ะ
เออ
เออ
กดตรงนั้นกดตรงนั้นกดตรงนี้
เปิดหน่อยเดียวเปิดหน่อยเดียว เปิดหน่อยเดียว เปิดหน่อยเดียวเปิดหน่อยเดียวเออ เอาหน่อยก็หน่อยเกิน
เอาไม่เอาไปไป ออกแล้วอ่ะ
อันนี้มันมีแต่แก๊สนะ
อ๋อมี
เออ
แกนอะไร
ไฟมีไฟ
เอออีกอะเหมาะขนาด
อ๋อแล้วจะหยิบยังไงเหรอ
เอามือ ใช้มือล่ะ
หลังจาก
เออ
อ๋อเดี๋ยวมันวางย้อนแล้วเดี๋ยวมันแก๊สมันจะระเบิดนะ
แกระเบิดแต่เราไม่ระเบิดไงพี่อันนั้นเร่งอันนั้นเร่ง
ทำไมอ่ะ เราอยู่ไกลๆเลยงั้น
เออนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ใส่นั่นไป
เออ เฮ้ยลมมันมาทางนี้อ่ะเอาเอาลงเอาลงเอาลง อย่าให้ลมมาทางแก๊สเอออย่าให้ลมมาทางแก๊ส
โอเคครับโอเคครับ แต่ขาดโอ้โหนี่นอนได้สามคนเลยเหรอ
เดี๋ยวกระป๋องมันจะร้อนอย่าให้กระป๋องร้อนเด็ดขาด
สองคนก็พอแล้วป่ะพี่ว่าต้องมีสามเต็นท์ป่ะ
เออ
สามเต็นท์ต้องมีสาม
เออตะเกียงมาลูกพี่เอออีกอะมอขนาด นี่ครับผมอันนี้คือซี่โครง
สี่
ครับผมโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
สี่ สี่โครงใช่ไหม
สุกยังอ่ะ
สุกข้างเดียว
หิวแล้วนะ
เหมือนรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงก็อายเขา
เหรอ
มีเดียมมีเดียมเอา
โอ้ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
มัน medium เอาเอานี่
มองเลยเนี่ยเออเนี่ยมาเลยมาเลย
ว้า โอ้สุดยอดเลยไหนขอชิมหน่อยสิเป็นไงบ้างครับ
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติแบบว่าเหมือนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เลยครับผม
<laughs> บ่พ้นบ่พ้นสวิตเซอร์แลนด์นะไหนขอขอชิมหน่อยสิ
เนี่ย medium ได้ละ อืม
ดูนะฮะอันนี้เนื้อที่เป็นแบบ สุกสุกมั่งไม่
ฉ่ำมากฉ่ำมากครับ
สุกมั่งไม่สุกมั่งนะ
โอ้อันนี้ไม่ถูกนะเนี่ย
อันนี้สุกมั่งไม่สุกมั่งแล้วลองกิน อืม ได้อยู่นะ
อืมฉ่ำมากเลยบี
<laughs> ฉ่ำมากเลยบี สอดอสไตล์
อืม
แต่มันก็อร่อยนะ
อร่อย
เออมันอร่อย
โหฉ่ำมากเลยบี
แบบ มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะ
ไม่สุกแต่ไม่อร่อยนะ
แต่ก็กินได้เพราะมันร้อนแล้ว เรามั่นใจเพราะว่าเป็นหมูแมคโครนะ <laughs> หมูแมคโครหมูแมคโคร ยังแดงๆอยู่เลยอะ <laughs> ยังแดงๆอยู่เลย
อ่ามีถ้วยนะครับมีถ้วยอยู่นะครับ
อุ้ยนี่นี่กับข้าวของของของเขาเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เขาเอามาบริการอ่า
โอ้ยนี่อันนี้เป็นกับข้าวของโฮมสเตย์นะครับ ตอนนี้บริการ
ถ้าโฮมสเตย์นี่คือ อย่างนี้ครับผม สเตย์คือที่เขาเอาไว้รัด
โฮม ที่รัดแอลอ่ะ
อ่าครับผมครับผมเดี๋ยวให้ตัวฉันไม่ได้เอวอ่อนจะเธอได้ทอดทอนใจที่ผมพูดมากอย่างว่าวันนี้
นี่เป็นอาหารของโฮมสเตย์นะ อันนี้เป็นแกงอะไรอย่างอ่ะ
แกงหีควายครับ
ไม่เลยเลอะเทอะเราอ่ะ พี่น้องเลอะเทอะแล้วนะเนี่ย
เธอมากผมอ่ะ
ไข่เจียว อันนี้ข้าวดอยครับข้าวดอย
ผม ผมขอลองท้องก่อนนะครับ
หิว
ไม่ไหวครับ
คุณหิวแล้วเหรอครับ
อยู่แล้วครับ
นี่เป็นข้าวดอย
ถ้าเธอไม่เอาก็เอา
กินแล้วบอกด้วยครับว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะ ยังไงบ้างข้าวดอยอ่ะ
อืม ให้
อันนี้หมูดิบนี่ก็อร่อยนะ
อันนี้ส่งไปด้วย
เหมือนข้าวญี่ปุ่นอันนี้เหมือนข้าวญี่ปุ่น อันนี้ก็เหมือนข้าวญี่ปุ่น อันนี้น้ำพริกอ่ะน้ำพริกมะเขือเทศ
มะเขือเทศนี่ต้องฟังไหม
ใส่กันเทศด้วยนะใส่กันเทศด้วย
ยะถาวริมหาบุราบริเวติสังฆราเว
เฮ้ยแต่ใครหมัก
เออไม่สุกนะเออเอาสักหน่อยอ่ะเออ
ใครหมักหมูอ่ะลำแต่ลำว่า
โอ้ยผมหมักจากไอ้ซิสเลนะ
เอาอีกแล้วบอล
ขอขอยืมมีด
สวิตอีกแล้ว
ยืมมีดหน่อยเดี๋ยวแทงพุงมานะ
เมื่อกี้ไม้ไปไหนเออไอ้ว่าเห็นเขาซื้อกระดาษทิชชู่มาเนี่ย
เออเว้ย มึงหิวข้าวเหรอ ครับ
มึงหิว
บีหิวข้าวเหรอบี
บี บี กูเกลียดบีมากเลยอ่ะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้เกะกะมากเลยอ่ะ
ใช้ไม่ได้อะมีดเนี่ย
เออว่ะเฮ้ยมีมีดสับมะละกอ
นั่นล่ะครับ หลังจากที่พวกเราสนุกสนานกับการปิ้งย่างและร่ำเมรัยกลางสายฝน เราก็ได้ตื่นมาชมบรรยากาศฟ้าหลังฝน และได้อาหารเช้าเป็นอภินันทนาการจากโฮมสเตย์จัดมาต้อนรับเป็นอย่างดี นั่งจิบกาแฟกินข้าวต้มชมวิวอันแสนสวยงามยามเช้าๆ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ
แต่เลยเหมือนละ
นี่ท่าน มานั่งนี่
พี่ก็ปูเสือให้นั่งแล้ว ต้องอันนี้ อืมอ่ะกูไปแตกอีก ไข่จริงป่ะเนี่ย ตอนนี้เราก็กินอาหารเช้ากันแล้วนะครับ ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มนะครับ เต็มข้างๆข้าวต้มนะครับ ถ้าจะบ่หิวเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้กิน กินดึก record หรือเปล่า มันเด้งป่ะมันกระพริบกระพริบป่ะ
ไม่ มองกล้องเหรอ
มองดูว่ามันเล็กเออมันเล็ก record อยู่ ไม่ดู เออ record อยู่ เอานี่ไข่ต้มจริงๆนี่หว่า
ไม่ใช่ไข่ลวกใช่ไหม
เป็นอาหารเช้าของเรานะครับที่ อย่างน่าจำชื่อไม่ได้เคยเคยจำชื่อได้
แล้ว
จะ โฮมสเตย์อะไรนะ อาบูดายา
อาบูดายา
สนใจที่จะมาพักที่อาบูดายาก็มานะครับ มีทั้งข้าวต้มมีทั้งเบียร์
<laughs>
มีทั้งเอ่อ คาสิโน มากินกัน กินไหม เออนี่ต้มแต่
ฮะ
ต้มแต่ต้มจนทุบบ่แตกอ่ะ
<laughs>
ต้มหวานๆนะครับ อร่อยไหม ได้ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อารมณ์อยู่นะ ก็ต้มเครื่อง เป็นอภินันทนาการจากโฮมสเตย์ เรียบร้อยแล้วก็หลับดีกว่า
โอ้
โจ๊ก มันไปทางโจ๊กแล้วเนี่ยเนาะ มันไปทางโจ๊กแล้ว กินน้ำเย็นไม่ได้เลยนะ อืม อร่อย อร่อยอยู่อร่อยอยู่ เราต้องลงไปเก็บขยะนะเนี่ย ขยะเยอะเลยอ่ะ นะครับใครจะสนใจที่อยากจะ มาท่องเที่ยวกินลมชมวิวกับพวกเรา หนาวมาก มันมีความปราณีเลยธรรมชาติ โอ้ อร่
มาแล
เชิญครับเต็นท์ข้างๆเชิญครับ
้ว
เต็นท์ข้างๆอยากกินอะไรเลือกเอาเลยนะครับ หมูแช่น้ำก็มีเบียร์แช่น้ำก็มี <laughs> หมูแช่น้ำก็มีเบียร์แช่น้ำก็มี อืม ได้ข้าวต้มอุ่นๆนี่โอเคอยู่นะ เป็นยังไง อ้อยอ้อย
เสียว เสียวฟัน
มันออกอาการเป็นยังไง
กัดโดนอะไรไม่รู้อะ
ดึงของพี่ออกเลยนะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้พี่เขา เย้ฟ้าท่าดินมากเลย <laughs> ถอดเสื้อเย้ฟ้าท่าดินมากเลย ลองลองถ่ายไปทางนู้นนี่มันเห็นมันเห็นเมฆไหม มันเกี่ยเมฆเราทิ้งไหม หายไหมหายหมด ว้าว วิวหลักล้านที่พักหลักร้อยนะครับ
นอน
เอา เรามีความสามารถแค่ออกมาตรงนี้แล้วก็เข้าไปตรงนั้นใช่ไหม
ได้แค่นี้แหละ
เออ
นะครับ
เรามีความสามารถอยู่แค่นี้ ไปเดินป่าปะ
ใครไม่เดินเดี๋ยวเดินเอง
เออไปเดินป่ากันดีกว่า มันบรรยากาศที่แบบว่า มันทำให้คนไม่อยากไปไหนอะ ถ้ามันแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนไม่ตก มันจะ มันมันจะน่าเดินนะแต่ทีนี้ ฝนตกมันเฉอะแฉะไปหมด อืม แล้วลมเย็นด้วย โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดนะฮะ โอ้ มันเป็นไปได้ยังไงที่เราอยู่บน บนเมฆเนี่ย เมฆอยู่ข้างล่างอ่ะ ถ้าใครอยากเห็นจริงๆนี่จะสวยมากมาดูได้เลย ดูในกล้องทำไมในกล้องมันไม่เห็น เมฆวะ โอ้ใครใครช่างเที่ยวแบบทำร้ายธรรมชาติมากเลย เอาน้อง <laughs> กำลังว่าจะส่งก็ลงไปเก็บอยู่ <laughs> พวกพี่ไม่ได้เจตนาลงไปทิ้งนะ <laughs> ลม เดี๋ยวให้แดดมันออกสักหน่อยนะ แล้วก็ ถนนแห้งสักหน่อยเราก็ ลงไปก็พอดีอ่ะ ฮะ บอกว่าจะนอนข้างนอกนะ อ๋อ หมอนหมอนหมอน มามามาถอนถอนถอนเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เลยนะ จอกว่ะเฮ้ยจอกว่ะ
อันนี้ว่าว่าเรากระจอกนะ
จอกว่ะเมื่อ จอกว่ะเอ้ยยุดเองอ่ะจอกว่ะเอ้ยไม่ได้เลยจอกว่ะจอกมากเลยอ่ะ
ยุดกระจอกมากเลยนะเนี่ย
ปกติไม่ใช่คนอย่างนี้นั่นเราอ่ะ
ยอมอะยอมโดนครับผมบอกว่า ถ้าเปิดมนแคนจะออกไป
มีข้อแลกเปลี่ยนด้วยนะ
ในเต็นท์เริ่มร้อนแล้ว
จอกว่าเราอ่ะ ปกติเราไม่ใช่คนอย่างนี้นะยุทธเราอ่ะ เออ หมดแล้วก็
โอ้ย
กินให้มันหมดวันนี้แหละขี้เกียจเอาลงไป
โอเคครับ
หัวหน้าเผ่าลูกช้านี่เที่ยงเออ ยุทธสตาร์ทสิบนี่ ยุทธ บอลอแล้วเนอะยุทธบอกกินยุทธบอกกินป๋องแล้วนะ ปาดขวดเท่แล้วนะ
ของไม่ไหวโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเด้อของนี่
บอกให้อ้วกก่อน เยอะๆเลยนะเยอะนะ คือกินด้วย
ไปอ้วกก่อน
เอาหมดแล้วแหละ เอาฟักทองอ่อนมาปิ้งเหมือนผักนะ ผักอร่อยนะ ฟักทองอ่อน ลองดูบอแต่มันอร่อย จะได้เป็นบาร์บีคิว
เนื้อพี่ปิ้นไอ้นี่ทานปิ้นทานแล้ว
ยกขึ้นบนเนี่ย
ฮะข้างบนเหรอ
ก้มแล้วมันเมาหัวเลย
ตายแล้วท่านหัวหน้าเราเป็นอะไรเนี่ย
หัวหน้าเผาหัวหน้าเผาเราประมาณละ ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ
ต้องรอนั่ง
อ้าวพี่น้องไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่กลับใช่ไหมอ๋อจะเป็นเขยกุ๊บกับแล้วเนาะทุกวันนี้จะเป็นเขยกุ๊บกับเนาะ อยู่เนอะ แล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ